สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านมายังวัดที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระแสในทุกวันนี้นะครับคือคือวัดเจดีย์ไอ้ไข่แต่ไม่ได้พา มา ตามกระแสนะครับเนื่องจากว่าวันวันที่กำลังถ่ายทำคลิปอยู่เนี่ยเป็นวัดที่เขากำลังจัดงานฝังลูกนิมิตอยู่ ก็เลยอยากจะบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ถึงที่มาที่ไปของงานฝังลูกนิมิตของศาสนาพุทธกันนะครับว่าเขา มีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมถึงต้องมีการฝังลูกนิมิตไว้ใต้พัทธสีมาทำไมการ มาร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยจึงได้บุญใหญ่ แต่ก็ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสมายังวัดดังวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ขออนุญาต ไม่นำเสนอเนื้อหา อื่นๆตามกระแสนะครับอยากจะนำ เสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในช่วงของสถานที่ท่องธรรมนะครับเป็นสถานที่ท่องธรรมวัดที่สาม จะกล่าว ไปพร้อมๆกับถ่ายภาพบรรยากาศ ที่อยู่ใน ช่วงงานฝังลูกนิมิตให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรา มาร่วมงานปิดแล้วได้ได้บุญใหญ่ก็เพราะว่าจริงกว่าเราจะได้โบสถ์สักหลังนึงเนี่ยหรือว่ากว่าที่เราจะซ่อมแซมโบสถ์เก่าให้กลายเป็นโบสถ์ใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลา ซึ่งหนึ่งวัดบางครั้งเนี่ยมีโอกาสแค่หนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งช่วงเวลาเดียวในชีวิตของหนึ่งช่วงอายุคนเราเราเลยก็ว่าได้นะครับจึงไม่ง่ายที่จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดแต่ละวัดจึงเรียกได้ว่านานๆทีจะมีพิธีการทางศาสนานี้ขึ้นมาสักทีนะครับเราเรียก เขตของลูกนิมิตว่าเป็นเขตเครื่องหมายที่ใช้ในการประกอบทำพิธีกรรมทางศาสนาและอยู่ในการดูแลของสงฆ์นะครับมาดูมาดูความหมายของคำว่าลูกนิมิตก่อนนะครับลูกนิมิตเนี่ยความหมายเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะแข็งแรงมั่นคง สมัยก่อนนะไม่ไม่ไม่เกี่ยวลูกกลมๆเลยนะลูกกลมเนี่ยเพิ่งจะมาดัดแปลงเอาในช่วงระยะยุคหลังๆเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็มักจะใช้ เป็นเขตที่เป็นเครื่องหมายที่บอกถึงเขตของพัทธสีมาของพระอุโบสถใช้ในการทำสังฆกรรมของของพระภิกษุสงฆ์ การฝังลูกนิมิต เป็นเครื่องหมายเพื่อ บอกว่าเขตบริเวณนี้ได้รับการกำหนดตามพุทธานุญาตเรียบร้อยแล้วซึ่งพระสงฆ์จะสามารถมาประชุมพร้อมกันอยู่ในบริเวณโบสถ์ในการทำพิธีไม่ว่าจะเป็นการ สวดถอนให้อาณาบริเวณนี้มิให้อาณาบริเวณที่กำหนดเนี่ยไปทับที่ที่เคยเป็นสีมาหรือเคยมีเจ้าของครอบครองอยู่ นี่มานะครับลูกลูกนิมิตก็คือลูกหินกลมๆเนี่ยแหละที่ใช้ในการฝัง เพื่อเป็นเครื่องหมายบอกให้ทราบว่าตรงไหนคือเขตอุโบสถ หรือหรือเขตโบสถ์เพื่อให้พระสงฆ์ได้ทำสังฆกรรม นิมิตก็ก็แปลว่าเครื่องหมายนั่นเองครับ เหตุผลหลักๆเอ่อก็คือ ในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศศาสนาแล้วเนี่ยภายหลังพอมีคน เข้ามาบวชเป็นภิกษุสงฆ์จำนวนมากขึ้นเนี่ยพระองค์ก็เลยได้ส่งพระภิกษุออกไปเผยแพร่ศาสนาตามสถานที่ต่างๆซึ่งพระภิกษุพออยู่ห่างไกลจากพระพุทธองค์แล้วนี่ก็เท่ากับว่า ห่างจากการฟังธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ในช่วงเวลานั้นนะครับ พระสงฆ์ที่บวชแล้วก็ไม่ได้หมายว่าจะบรรลุเป็นพระ อริยบุคคลเป็นพระ อรหันตสาวกกันทุกองค์ดังนั้นเนี่ยการ ที่เราจะสร้างกุศโลบายอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีเหตุนะว่าจะต้องมีการทบทวนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่สม่ำเสมอรวมทั้งให้พระสงฆ์ได้มีการปรึกษาหารือเพื่อแก้ปัญหาในการทำกิจบางอย่างร่วมกันครับก็เลยเป็นเหตุให้ มีการกำหนดว่าพระสงฆ์จะต้องมีการประชุมร่วมกันเราเรียก ว่าเป็นการทำสังฆกรรมในบางเรื่องที่เป็นเหตุอันสมควรเช่นการสวดปาฏิโมกข์การบวชพระการการกฐินการปวารณากรรมอะไรทำนองนี้นะครับ โดยการทำสังฆกรรมเนี่ยจะต้องทำในบริเวณที่กำหนดไว้เท่านั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ฆราวาสเข้ามายุ่งเกี่ยวเนื่องจากมันเป็นเรื่องกิจของสงฆ์ของผู้ทรงศีลเท่านั้น แต่เนื่องจากในสมัยแรกๆเนี่ย พระภิกษุยังมีไม่มีที่อยู่ที่เป็นหลักเป็นแหล่งแน่นอนนะครับก็เลยจึงจึงต้องอาศัยที่ที่มีผู้มาถวายพื้นที่ ให้ เป็นวัดให้พระได้อยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามป่าตามเขาตามธรรมชาตินะเช่นในสมัยพุทธกาลก็ที่เราเรียกว่าวัดเวฬุวันก็เรียกว่าป่าไผ่ที่เขาถวายให้ เป็น เขต การทำสังฆกรรมนะครับเมื่อต้อง มีพื้นที่อาณาบริเวณก็เลยต้องอาศัยวัตถุ บางอย่างเพื่อ กำหนดเขตแดน เราเรียกว่าสีมาสีมาก็เลยมีการทำพิธีผูกผูกสีมาเพื่อบอกเขตแดนใน ของพระพุทธเจ้า ถึง ในสมัยในสมัยพระพุทธองค์เนี่ยมีการกำหนดเขตแดนแปดประการนะครับ ว่าเออภูเขาตรงนี้นะศิลาก้อนนี้นะเอาหินมาวางไว้เอาต้นไม้หมายเอาต้นไม้หมายเอาจอมปลวก มาเอาเส้นทางหรือหนทางแม่น้ำต่างๆว่าตรงนี้คือเขตแดนเขตแดนก็คือนิมิต นี่คือหมายเอาอะ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเป็นกำหนดเขตแดนในการทำสังฆกรรม ในการที่พระสงฆ์จะมาประชุม และได้รู้ไว้แต่พอ ช่วงเวลานานไปเนี่ย สถานที่ตามธรรมชาติเหล่านี้ก็อาจจะอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ตามธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยพอถึงยุคปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเมื่อก้าวหน้าก็เลยมีการผลิตขึ้นมาเป็นก้อนหินก้อนกลมๆขนาดเท่าบาทนะฮะ เราเรียกว่าลูกนิมิตก็จะเห็นในช่วงพิธีการฝังลูกนิมิตเป็นลูกกลมๆเนี่ยฝังไว้รอบโบสถ์เพื่อเป็นเครื่องหมายในการบอกเขตที่เรียกว่าเป็นพิธีฝังลูกนิมิตนะครับการทำบุญฝังลูกนิมิตนะครับ ถ้าเรามีโอกาสสักครั้งในชีวิตเนี่ยเราเรียกว่าได้อานิสงส์หกประการเลยทีเดียวนะครับประการแรกเนี่ยก็คือโอกาสที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็จะ ไม่มีเพราะว่าจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในทุกชาติประการที่สองก็จะไม่เกิดในตระกูลต่ำเพราะว่าได้บุญใหญ่นะครับไม่ยากจนมีความอุดมสมบูรณ์ประการที่สามเนี่ยเรียกว่าหากเกิดในมนุษยโลกเนี่ยก็จะเกิดเป็นท้าวพระยามหากษัตริย์หรือเกิดในตระกูลที่ดีแล้วก็หากเกิดในเทวโลกเนี่ยก็จะเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชครับประการที่ห้าเนี่ยก็เรียกว่าจะสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองมีฐานะ เป็นคนให้มีคนให้เกียรติแล้วก็มีผิวพรรณผ่องใส <laughs> อยากจะ มีอายุยืนนานในประการสุดท้ายและก็สุขภาพแข็งแรงเนี่ย เรียกว่าได้อานิสงส์ใหญ่เลยทีเดียวเนี่ยดังนั้น การฝังลูกนิมิตเนี่ยก็เลยเป็นที่ตั้งตาคอยของชาวพุทธเวลาเขาบอกงานของลูกนิมิตเขาบอกข้ามปีเลยนะครับ สองปีสามเออปีหน้าถึงจะจัดป้ายเขาขึ้นละ เพื่อที่จะบอกกล่าวเล่าสืบให้กับชาวพุทธศาสนิกชนจะได้หมายว่าเออฉันต้องหมายได้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าวัดเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีให้ผมเดานะหนึ่งครั้งก็จะมีครั้งเดียวนั่นแหละเพราะว่าเป็นการสร้างโบสถ์เป็นการลงทุนใหญ่เนี่ย การฝังลูกนิมิตเนี่ยบางครั้งก็จะมีการใส่สมุดดินสอเข็มและด้ายลงไป ในหลุมที่ฝังด้วยนะครับเพราะความเชื่อของชาวพุทธเราเนี่ยเราจะเชื่อว่าการใส่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เรามีความจำดีมีปัญญา ที่เฉียบแหลมเหมือนกับเข็มและมีความเจริญก้าวหน้าต่อเนื่องเหมือนกับความยาวของเส้นด้ายนั่นเองครับ โดยทั่วไปนะ ลูกนิมิตที่ใช้ผูกสีมาเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมดเก้าลูกนะที่ฝังตามทิศต่างๆรอบอุโบสถแปดลูกแปดลูกนะครับทิศละหนึ่งลูกแล้วก็ตรงกลาง พระอุโบสถอีกหนึ่งลูกครับเรียกว่าลูกเอก พลาดไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับแล้วก็ลองมาดูความหมายกันนะครับว่าแต่ละลูกเนี่ย หมายถึงอะไรลูกแรกครับทางฝั่งทิศตะวันออกหมายถึงพระอัญญาโกณฑัญญะพระอัญญาโกณฑัญญะก็ให้เราระลึกถึงท่านในฐานะที่เป็นผู้รู้ราตรีกาลนานหมายถึงมีความรู้มากสติมาก ผ่านโลกมามากครับ ลูกที่สองครับทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ <coughs> หมายถึงพระมหากัสสปะครับพระมหากัสสปะคือผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ทรงธุดงคุณครับลูกต่อไปอยู่ทางทิศใต้ครับหมายถึงพระสารีบุตร ผู้ทรงเลิศในทางปัญญา ครับแล้วก็ลูกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย หมายถึงพระบาลี คือผู้เป็นเลิศในทางวินัย ทิศตะวันตกครับ เราอ้างถึงพระอานนท์ครับก็คือผู้เป็นเลิศทางพระหูสูตรทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็จะหมายถึงพระขวัมปติ คือผู้เป็นเลิศทางลาภและรูปงามที่อยู่ทางด้านทิศเหนือคือพระโมคคัลลานะครับคือผู้เป็นเลิศทางด้านฤทธิ์ลูกทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คือพระราหุลครับเป็นเลิศทางด้านการศึกษาลูกกลางโบสถ์นี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าไปเนี่ยขึ้นไปกลางโบสถ์ก่อนเลยเพราะหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ ข้อที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือคนที่ต้องการทำบุญเสริมดวงสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับสิ่งแรกที่พึงกระทำก็คือ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้มีความศรัทธาในพุทธศาสนาก่อนท่าทีทางใจสำคัญนะครับแล้วก็จะได้ผลเต็มร้อยในช่วงที่ ไป ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิตนะครับหนึ่งวัดก็จะมีสักหนึ่งครั้งอย่างน้อยอ่ะได้มีโอกาสอนุโมทนาบุญทุกท่านร่วมกันนะครับถ้ามีโอกาส เห็นวัดไหนเนี่ย จัดงานฝังลูกนิมิตนะครับก็อนุโมทนาบุญทุกท่านร่วมทำบุญฝังลูกนิมิตด้วยกันนะครับ